สวัสดีครับนะฮะโอเค โอ้ยิ่งจับยิ่งเบา มันจะเบาอะไรขนาดนี้หนึ่งร้อยสามสิบแปดกรัมนะฮะเป็นรองเท้าที่เบาที่สุดเท่าที่เคยใช้มาเลยไม่นับพวกทัตเตอร์พวกซอตตี้เมจิกอะไรประมาณนั้นเนาะแต่นี่คือ super shoe ไม่ใช่ซุปไม่ใช่ super shoe มันคือ hyper hyper shoe นะฮะ มันคือ ชื่อว่า <laughs> อะไรนะ Adidas Adizero Adios Pro Evo หนึ่ง นะฮะ นะครับอยู่อยู่ในมือละ นะฮะเราก็ไปวิ่งมาแล้วเดี๋ยวผมคิดว่า วันนี้ก็เลยเอา วิ่งหลังวิ่งครั้งแรกนะฮะวิ่งครั้งแรกแล้วรู้สึกยังไงเอามาเล่าให้ฟังกันนะมาดูพื้นกันก่อนดีกว่าเนี่ย นี่ เดี๋ยวให้ดู พื้น เนี่ยเสียง เนี่ยเสียง เนี่ยพื้นสภาพโอเคอุ๊ย อุ๊ย อ๋อปกติ มันก็มี นิดนึงอะตรงปลายๆไม่รู้เป็นอะไรนะ เนี่ยทุกคนดู เนี่ยดูสภาพพร้อมกัน ไปเจอหินเจออะไรก็ ไม่ ไม่แน่ใจนะนี่ผมเพิ่งเอามาดูนะเนี่ยไม่ได้ดู แล้วก็อันนี้ก็เป็นโฟมพื้นโฟมมัน พื้นโฟมมันไม่อยากกดแหละ กดเดี๋ยวเราจะมาเล่าเรื่องของความทนของมันนะตกลงมันทนแค่ไหนหนึ่งมาราธอนแล้วสลายตัวไหม นะอ่ะ นี่คือ เอาโซมันเป็นแค่นี้เองเนี่ยทุกคน เอาโซมันเป็นแบบนี้ เนี่ย มันเหมือนเคลือบแลกเกอร์อย่างที่บอกเนี่ยมันเป็นเนื้อเดียวกันเลยแล้วก็มี เนี่ยอ่ะ นะครับนี่คือสภาพหลังวิ่งมาเจ็ดโล อันนี้คืออะไรวะเนี่ย ทำไมเป็นรอยอย่างนี้ มันเป็นรอยอย่างนี้วะอันนี้เป็นปะ อ๋อเป็นเหมือนกัน นะฮะอันนี้ก็คือด้านซ้าย นะครับ อ่า อ๋อมีฉลับ ฉลับขวาหน่อยฉลับในหน่อย นะฮะ เอาจริงๆนะมันก็บอบบางจริงๆนั่นแหละนะฮะแต่ว่า มันก็ยัง นี่คือวิ่งไปเจ็ดโลนะทุกคน เอาละ คุยเรื่องความทนทานก่อนแล้วกันนะ ไอ้เรื่องสเปคเนี่ยมันมีคลิปหนึ่งที่ผมโพสต์ไปนะเป็น unbox นะว่าอะไรเป็นยังไงบ้าง หลักๆเนาะก็คือสิ่งที่ทำให้มันพิเศษนะมันก็คือโฟม Lightstrike Pro ในสูตรใหม่ที่เป็นสูตรที่ไม่ได้แบบบีบอัดเพื่อให้มันแน่น มันไม่ได้เน้นความคงทนแบบนั้นนะ เพื่อให้มันเบา นี่คือจุดที่มันแตกต่างเลยก็คือมันยัง support มันมีความหนาอยู่เหมือนเดิมเนาะสามสิบเก้า สามสิบเก้า เท่าไหร่ไม่รู้ สามสิบเก้าจุดห้า หรือเปล่า ไม่แน่ใจกับข้างหน้าประมาณ ยี่สิบแปด มั้งนะแต่ว่าโฟมตัวโฟมเนี่ย Lightstrike Pro เนี่ยมันเบา หนึ่งร้อยสามสิบแปด กรัม upper ก็โคตรเบานะ upper ก็บางเบาเหมือน เนี่ย เนี่ย ผมไม่อยากจับแรงเดี๋ยวพัง พูดตรงๆเนาะเอาละพวกสปงสเปคเนี่ยเดี๋ยว ใครยังไม่ได้ดูว่าย้อนไปดู unbox เนาะแต่สิ่งที่ผมจะมาเล่าก็คือพอทุกคนบอกว่า พอทุกคนพูดตรงกันก็คือมันใช้ได้หนึ่งมาราธอนจริงเหรอผมวิ่งไปเจ็ดโลไปว่าผมยังเหลืออีก ไม่ถึงมาราธอนรองเท้าจะสลายตัวไหม <laughs> ผมว่าก็มันก็ไม่ใช่แบบนั้นเนาะเนี่ยอ่านี่คือสภาพเจ็ดโลผมวิ่งอะไรบ้างในเจ็ดโลผมก็วิ่ง jog สองโลนะฮะ jog ก็ประมาณ pace หก pace หก pace ห้าปลายๆนะ jog แล้วก็เสร็จแล้วก็ เข้าสู่ main set main set ผมก็กะวิ่ง สาม เค แบบ steady pace ตอนแรกกะวิ่ง ห้าศูนย์ศูนย์ สี่ห้า สี่ห้า แล้วก็ สี่สามศูนย์ แต่คิดว่า วิ่งไม่ได้ก็คือวิ่งประมาณ สี่ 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 ห้า สี่ ห้า ศูนย์ ประมาณเนี้ย ให้นิ่งๆไปตลอดเพื่อดูว่า ถ้าวิ่งใน pace มาราธอนเนี่ยคือคู่นี้ข้อกำหนดคือต้องวิ่ง สามชั่วโมงถึงสามชั่วโมงครึ่งนะ หมายถึงว่าเป็นเหมาะสำหรับวิ่งมาราธอนสามถึงสามชั่วโมงครึ่งไอเราก็วิ่งได้แค่สี่ชั่วโมง คือเราก็วิ่ง pace มาราธอนสามสามศูนย์ได้แหละแต่เราวิ่งได้สาม สามกิโลเองไงหรือวิ่งได้ห้ากิโลเราก็สามารถลองได้แบบนั้น ผมก็ลองดู ผมก็สรุปได้ในช่วง ผมวิ่งทั้งหมด อย่างที่บอกนะเจ็ดโลสองโลแรกเป็น เป็นหก pace หกแล้วก็สามกิโล steady pace เป็นสี่ สี่ แปด สี่ สี่ ห้า สี่ สี่อะไรประมาณนั้นนะ แล้วก็จบด้วย cool down ด้วย stride stride เนี่ยคือวิ่งไปก็ถ่ายคลิปไปอย่างที่เห็นเนี่ยแหละ วิ่งไปถ่ายคลิปไปถ่ายด้วย pace ประมาณสามเหลือบดูนาฬิกานะสามสามศูนย์ สามสี่ห้าอะไรเงี้ย pace ต่ำกว่า pace สี่อ่ะวิ่งเพราะวิ่ง stride นะวิ่งวิ่งแบบวิ่ง วิ่งถ่ายเก็บคลิปนะวิ่งประมาณ pace สามครึ่งถึง ต่ำกว่าต่ำกว่า pace สี่ ก็ ผมว่าอย่างงี้มันเป็นรองเท้าที่โอเควิ่งเร็ว ก็คงดีมากๆนั่นแหละแต่ว่าผมว่ามันเป็นรองเท้าสำหรับ มาราธอนน่ะก็คือหนึ่งก็คือ มันมีความเบามาก มากที่สุดเท่าที่มันจะมีได้กับมันมีคุณคุณสมบัติของ Lightstrike Pro อยู่ก็คือความ การ support ที่หนาและมีความเด้งประมาณหนึ่งเนาะมันไม่ใช่เด้งพุ่งแบบ Pro สามนะ มันไม่ได้เด้งยุบอ่ะเอางี้ดีกว่า มันมีความ นุ่ม firm มากกว่า Pro สามด้วยซ้ำ Pro สามเนี่ยให้อารมณ์แบบ กดแล้วเนี่ยจะรู้สึกได้ถึง การทำงานของ Lightstrike Pro มีความยุบแล้วก็เด้งขึ้น ถ้ายิ่งกดมันก็จะ เจอความเด้งของเนื้อโฟมเด้งชัดถูกไหม Lightstrike Pro ใน Pro สามเนี่ย กับ Energy Rod ใน Pro สามเนี่ยมันจะมีความให้ตัวกดลงมาแล้วก็เด้งคืน อย่างอย่างที่เรารู้สึกกันได้แต่ตัวนี้ไม่ใช่แบบนั้น ตัวนี้ไม่ถึงกับยุบตัวขนาดนั้นแต่ก็มีความนุ่มในระดับหนึ่งส่วนใหญ่คนก็จะถามว่ามันนุ่มไหมผมว่านุ่มไม่ใช่หัวใจหลัก ผมว่า เอ่อ responsive ของโฟมคือหัวใจหลัก responsive ของโฟมที่กดแล้วก็ตอบสนองดีและเบามากๆนะและความมั่นคงของรองเท้าคู่นี้ มากกว่า Pro สามอย่างอย่างชัด Pro สามมันจะมีเว้านู่นนี่นะตรงนี้ตรงปลายใช่ไหมแล้วก็ตรงกลางเนี่ยมันจะมีความแบบ มันมีความยุบตัวให้ตัวแต่คู่นี้เนี่ย ไม่ไม่ได้ bias หรือว่าไม่ได้เพราะราคามัน สองหมื่น นะแต่ผมกลับรู้สึกว่า ผมไม่เคยเจอคู่ไหนที่วิ่งแล้ว pace นิ่งได้เท่านี้ ด้วยความเบาของมันด้วยความหนาของโฟมด้วยความเด้งความ คือมันบอกไม่ถูกแต่ก็แค่ว่าผมก็วิ่งแค่อย่างที่บอกนะ jog หก เค ไอ้ jog หก pace หก แล้วก็วิ่งสี่ สี่ ห้า สี่ สี่ แปดอะไรเงี้ย สาม เค ไอ้ตัวเนี้ยรู้ว่ามันเป็น feel ประมาณไหนซึ่งรู้สึกได้เลยว่าแม่งโคตรสบายแม่งวิ่งแบบ ถึงแม้ว่าจะเหนื่อยนะแต่ว่า ไม่ตายอ่ะคือแบบมีความรู้สึกว่า มีความรู้สึกว่าขา ขาไวนะแล้วก็คุมจังหวะได้ดีมากๆแล้วก็ คือถ้าใครวิ่งดีอ่ะผมว่า คือคือมันดีอ่ะมันไม่รู้จะบอกยังไงมันดีกว่า Pro สามแน่ๆอ่ะ ในแง่ performance มันดีกว่าแน่ๆ แน่ๆแบบว่า ไม่ได้พูดเรื่องความเด้งหรือความดีดอะไรทุกคนจะพยายามพยายามมันประมาณนั้นนะแต่ผมหมายถึงว่า สัมผัสพื้นการ ขับเคลื่อนอ่ะการวิ่งอ่ะความ smooth ความสบายความเสถียรความนิ่งของเพจไม่รู้จะอธิบายยังไง โดยเฉพาะตอนวิ่งเร็วมากๆสามกว่าอะไรเงี้ย สไตล์เงี้ย ผมว่ามันเป็นรองเท้าที่ ที่ไม่แคร์ ที่ที่แคร์เรื่อง performance มากจนแบบมันอาจจะต้องยอมตัดเรื่อง ยอมตัดเรื่องเรื่องความคงทน ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของความทน ซึ่งผมคิดว่าหลายคนอาจจะเข้าใจผิดเรื่องของความคงทนของคู่นี้ที่หลายคนบอกว่าวิ่งได้หนึ่งมาราธอนจบ แล้วก็เอา สองหมื่น หารสี่สิบ สี่สิบสอง กิโลเป็นได้เงินเท่าไหร่ ใช่ไหมมันต่อกิโลอ่ะสี่สิบสองสมมติสี่สิบนะ ห้าเท่าไหร่อ่ะ บวกบวกเลขไม่เป็นอีกแล้ว สมมุติว่าเรา สมมุติว่าสองหมื่นใช่ไหม สองหมื่น ทำไมต้องมาบวกเลขโชว์หารสี่สิบสอง สี่ร้อยเหรอ คือคือคือมันก็ไม่อย่างนั้นเนาะหมายความว่า เพราะว่าอย่างนี้ผมจะเล่าเรื่องของความคงทน ผมไปอ่านในที่ตุลเขาเขียนไว้ในเพจกับตุลเนาะตุลนี้เขาเป็นกัปตันของ Adidas นะ แล้วก็เขาเขียนไว้ โดยเอามาจากเพจเมืองนอกเนาะแปลมานะ ก็คืออย่างนี้ รองเท้าคู่นี้เนี่ยความทนทานนะ เอางี้ขออ่านนะ Patrick Nava นะเป็น Vice President ของ Product Running นะฮะของ Adidas นะบอกว่า เป็นการเข้าใจผิดที่บอกว่ารองเท้าคู่นี้ใช้ได้แค่หนึ่งมาราธอน สิ่งที่ Adidas กล่าวคือรองเท้าคู่นี้สร้างมาเพื่อให้ได้ผลสูงสุดสำหรับหนึ่ง race นั่นแปลว่าใส่มากกว่าหนึ่ง race ได้นะแต่จะไม่ได้ประสิทธิภาพเท่า race แรกก็คือลดทอนไปเรื่อยๆ แน่นอน อะไรที่ลดทอนผมว่า หนึ่ง ก็คือโฟม สอง ก็คือ outsole นะฮะ โฟมน่าจะไปก่อน outsole นะจากจากจากการสัมผัสที่เราลองวิ่งดูเนาะ โอเคคอรี่นะคอรี่ก็คือนักวิ่งที่ test นะได้ทดลองคู่นี้เป็นเวลา หก เดือนนะหกเดือนนะ วิ่งในทุกสภาพผิวคอนกรีตถนนลาดยาง track หญ้า คอรี่ใช้วิ่งซ้อมมาราธอน เป็นระยะทาง ยี่สิบสอง กิโลเมตร ใช้แข่ง ห้าเค บนถนนและแข่ง สามเค ใน track แล้วก็ เขาวิ่งด้วยความเร็วของ pace สามสามสิบ ในมาราธอนนะ หรือ pace สี่สี่แปดนะก็เหมือนที่เราวิ่งนั่นแหละ pace เราวิ่ง pace สี่สี่แปด ทั้งหมดของคอรี่เป็น pace นี้หรือต่ำกว่านะทีนี้มาถึงคำถามสำคัญนะขออ่านนะ วิ่งไปกี่โลถึงจะรู้สึกว่ามันต่างนะหลังจาก หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลโฟมจะรู้สึกนุ่มขึ้นทีละนิด ซึ่งเป็นปกติสำหรับ super shoe ทุกรุ่นอันนี้จริงนะ หลังจาก สามร้อยยี่สิบ กิโลเมตร โฟมจะเริ่มนุ่มขึ้นจนรู้สึกได้ พอวิ่งในระยะยาวจะรู้สึกว่าโฟมไม่ค่อยตอบสนองเหมือนตอนใหม่ๆ และเริ่มไม่ support เท้าเท่าเดิมนะ support ก็หมายความมันอาจจะยวบนะมันมีความนุ่มยวบมันเสื่อมนะเสื่อมความเด้งเนาะ หลังจาก สี่ร้อยแปดสิบ กิโล คอรีใช้คู่นี้ในการซ้อมและแข่งระยะสั้น ซึ่ง Evo ยังเหนือกว่ารองเท้าคู่อื่นที่ไม่มีคาร์บอน และแม้กระทั่ง super shoe คู่อื่นๆ Evo ก็ยังได้เปรียบในเรื่องของความเบา เออ ส่วน Outsole ไม่มีร่องรอยการสึก Upper ไม่มีปัญหาเรื่องฉีกขาด มีแค่รอยสกปรกของการใช้งาน สรุป สรุปนะ ขึ้นอยู่กับการใช้งานและระยะทางในการซ้อม adizero adios pro evo สามารถใช้ได้ สองถึงสาม หรืออาจจะ สี่ มาราธอนแบบสบายๆ หลังจากนั้นยังคงใช้ ห้าเค ใช้แข่ง ห้าเค สิบเค ได้แบบไม่มีปัญหา เพียงแต่ว่าประสิทธิภาพสูงสุดอาจจะอยู่ในมาราธอนแรกเท่านั้น ข้อมูลจากเพจ กับตุนนะ เอาแบบ เอาแบบไม่ bias ว่ามัน สองหมื่น แล้วมัน มัน แต่มันก็ต้อง bias เนาะ เพราะว่า แต่แต่เอาจริงๆนะ คู่นี้ไม่นับเรื่องความทนเนาะ การวิ่ง โคตร perfect โคตร perfect ก็ประมาณนี้ว่า สิ่งที่รู้สึกดีที่สุดคือ stability stability ดีกว่า Pro สาม support พอๆกัน ความนุ่มเป็นไปทางนุ่ม firm เด้งไม่ได้รู้สึก คือมันมีความเด้งแต่มันไม่มีความยุบเท่า ไม่มีความรู้สึกของ energy rod ที่กดแล้วยุบตัวแล้วก็คืนตัวเท่า เพราะว่าอาจจะเป็นการวางแผ่น energy rod ที่มันอยู่ใน Pro สาม มันจะต่างกับอันนี้ หรือเปล่าก็ไม่รู้หรือการ อ๋อหรืออย่างหนึ่งความ smooth ด้วย shape ของ rocker shape ที่มันป้านแบบนี้เหมือนตัว Terrex ที่อยู่ใน Trail ตัวนั้นนะมันมันมัน roll มันมันกิ้ง นะฮะ สรุปนะฮะ ผมก็คิดว่า ถ้าไม่มีงบก็ไม่ต้องซื้อ <laughs> เนี่ยแหละไม่มีงบก็ซื้อไม่ได้ ซึ่งผมก็อยู่ในกลุ่มนั้นนะกลุ่มไม่มีงบนะแต่เผอิญว่า Adidas ก็ส่งมาก็ต้องขอบคุณมากเลยแล้วก็พยายามจะวิ่งให้ได้ตามเกณฑ์ที่เขาบอกว่าคุณต้องวิ่งประมาณนั้นผมก็วิ่งได้ประมาณนี้แหละ ทีนี้ถามว่าแล้วผมจะเอาไปใช้อะไรผมกะจะใช้เงี้ยในเมื่อ ทุกคนอยากรู้ว่ามันแบบ มาราธอนมันโอเคไหมหนึ่งมาราธอนแล้วก็สลายตัวไหมซึ่งผมก็คิดว่ามันคงไม่อย่างนั้นนะเท่าที่คุยกันในไลฟ์ก็เป็นประมาณนั้นผมคิดว่าอย่างเงี้ย ผมคิดว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดหรือต้องไป test คู่อื่นนะผมคิดว่าเดือน July เนี่ยผมจะไปแข่งไอรอนแมนที่สเปนผมก็กะใช้คู่นี้ถามว่าวิ่งใน pace อะไรวิ่งในวิ่งมาราธอน sub สี่เหรอเปล่านะ หรือต้องวิ่งสี่สี่แปดหรือเปล่าก็ไม่นะผมก็วิ่งประมาณห้าปลายไม่ใช่ห้าปลายดิหก หกครึ่งเนี่ยหกหกครึ่งพยายามจะวิ่งประมาณนั้นหรือเจ็ดก็ไม่รู้ล่ะ ทีนี้ ทำไมถึงวิ่ง เพราะปกติผมไป Ironman ผมก็เคยใช้ Pro สามนะผมคิดว่า Pro สามก็หลักการเดียวกันก็คือ Pro สามคนใช้ Pro สามก็ควรจะวิ่งต่ำกว่าสี่อยู่แล้วถูกไหมสี่ชั่วโมงอยู่แล้ว แต่ถึงแม้ว่าไม่ได้ก็ก็ต้องอยากใช้เหมือนกันเพราะมันมีความเบามีความนุ่มเด้งแล้วยิ่งคู่นี้เบาเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าลงมาจากจักรยานเนี่ยต่อให้ผมวิ่งไม่เร็วเนี่ยคู่นี้ก็ได้เปรียบในแง่ของความสบายและความเบาเพียงแต่ว่าเสียเปรียบในแง่ของ มึงต้องเสียของก็คือใช้แล้วมันจะพัง มันต้องนับมาราธอนนั้นซึ่งไม่เป็นไรผมก็จะแค่เอามา test ดูว่าระยะทางสี่สิบสองกิโลในมาราธอนแรกเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะฮะแล้วก็น่าจะมีที่เชียงราย Ironman ที่เชียงรายเดือนพฤศจิกายนก็น่าจะเป็นสำหรับคู่นี้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดอีกนะก็คงจะเป็นมาราธอนที่สองและ ปลายเดือนสัปดาห์ที่สามของพฤศจิกาก็ไปฟูจิมาราธอนผมก็กะใช้คู่นี้เพราะฉะนั้นสามมาราธอนในในรอบเนี่ย สามสี่ เดือนเนี่ย สี่ห้า เดือนเนี่ย ผมก็กะลองใช้คู่นี้ดูแล้วเดี๋ยวเรามาเดี๋ยวมาเรารีวิวกันอีกทีเนาะก็คงจะรีวิวแล้วดูสภาพพื้นว่าตกลงเป็นยังไงแล้วก็โฟมเป็นยังไงนะเดี๋ยวเดี๋ยวก็อยากดูเหมือนกันแต่คิดว่า คือคือคงไม่พังคาเท้าระหว่างมาราธอนแน่ๆในมาราธอนที่หนึ่งอ่ะ หรือมาราธอนที่สองก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันเนาะแต่ว่าจะลองดูแหละว่ามันเป็นยังไงเพราะผมคิดว่า upper งานประกอบเนี่ยมันคงไม่ฉีกขาดหรอกนะเมื่อเทียบกับพวก คือด้วยคุณสมบัติมันอะ เราก็ไม่รู้นะว่ายังไงเดี๋ยวเราก็มารู้กันพร้อมๆกันทีนี้สำหรับคนอื่นๆผมคิดว่าอย่างนี้ฮะ ถ้าคุณมีเงินเนี่ยถ้าคุณมีเงินนะ คุณซื้อในหนึ่งปีเนี่ยในหนึ่งปีเนี่ยถ้าคุณซื้อ Pro สามถ้าคุณซื้อ super shoe อีกคู่หนึ่งนะแล้ว สมมติว่าคุณซื้ออีกคู่หนึ่งปีหนึ่งคุณซื้อสองคู่ หรือปีหนึ่งคุณซื้อสามคู่ super shoe เนี่ย ผมก็แนะนำว่าอยากให้รวบงบมาซื้อคู่นี้คู่เดียวครับ <laughs> หรือแม้หรือกระทั่งเอาจริงๆนะถ้าสมมติคุณต้องซื้อ super shoe อยู่แล้ว และอาจจะแบบวิ่งวิ่งปีหนึ่งสองมาราธอนเงี้ย ผมคิดว่าจะใช้คู่นี้ได้สี่มาราธอนนะผมคิดว่านะถ้าถ้าดูตามตามที่เคอรี่พูดนะที่ที่เขาไป test มาสี่ร้อยกว่ากิโลนะ ผมคิดว่าโดยเฉพาะเราอย่างเงี้ยเราวิ่งมาราธอนปีหนึ่งสองมาราธอนอย่างเงี้ยเนาะ เออแต่ปีนี้วิ่งสามแล้วว่ะ <laughs> เอาสมมติว่าเราปีหนึ่งเราวิ่งสองมาราธอนถูกไหมหัวปีท้ายปี ก็แปลว่าคู่นี้จะใช้งานได้สองปี แล้วบางทีเราก็ไปมัว คิดเหมือนเหมือนอันนี้ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่พยายามชักจูงให้ซื้อคู่นี้นะ หรือไม่พยายามจะ bias ว่ามันสองสองหมื่นควรซื้อนะแต่ถ้าคุณซื้อ super shoe อยู่แล้ว สองคู่ต่อปีหรือสามคู่ต่อปี ทุกไตรมาสอะไรเงี้ย ไม่รู้นะใครซื้อป่ะนะ ซื้อซื้อซื้อ ก็อาจจะ ภายในปีสองปีนี้นะถ้ามันออกมาอีกรอบนึงนะไปลองไหมแบบว่าตัดงบอื่นๆไปแล้วก็มาลองคู่นี้ ก็ลองดู เฮ้ยแต่แต่แต่เพิ่งลองก็ได้เดี๋ยวผมลองไปวิ่งมาสามมาราธอนให้ดูแล้วก็ผมก็จะบอกว่าเออมันเป็นยังไงอ่ะตอนหนึ่งตอนนั้นก็ได้นะพฤศจิกาก็น่าจะจบครบทั้งสามมาราธอนไม่รู้จะได้ใช้คู่นี้จริงป่ะนะอันนี้พูดไว้ก่อนนะถ้าได้ใช้ก็จะใช้แต่เผื่อบางทีมันมีคู่อื่นมาก็นะแต่ผมคิดว่า ลงจากจักรยานหนึ่งร้อยแปดสิบโลกูเอาคู่นี้ ต่อให้กูเดินกูก็คู่นี้สบาย นะ หรือต่อให้มันพังก็ช่างมันอ่ะเออมันมีแล้วมันต้องใช้นะอ่ะสรุปอีกทีถ้าคุณวิ่งมาวิ่งมาราธอนปีหนึ่งครั้งหนึ่งเนี่ยหรือปีหนึ่งสองครั้งอยู่แล้วเนี่ย ไอ้คู่นี้มันอยู่ได้เกินสองปีอยู่แล้ว หรือคุณหรือแบบใช้ ใช้รองเท้า super shoe สามคู่แล้ว Endorphin Pro ออก Pro สี่ออกซื้อ Cloud On ออกซื้อโอ้โหสองคู่ก็ ซื้อคู่นี้ได้นะสองสามคู่เออสองคู่ก็ซื้อได้นะ หรือเปล่าไม่รู้อันนี้ก็ลองดูนะเพราะว่ามันให้ประสบการณ์ที่ คือวิ่งเนี่ยมันมัน มันดีจริงๆนะแค่วิ่ง แต่เดี๋ยวต้องไปลองอีกทีนะเดี๋ยวกะจะไปวิ่งยาวสักยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ใน half เดี๋ยวเออจะเอาไปวิ่ง half แล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังกันนะฮะ ก็อย่างนี้ก็เหมือนเราเหมือนเหมือนผมอะผมผมปีหนึ่งผมไม่ไปงานวิ่งต่างจังหวัดอื่นๆอะเพราะว่ามันจะมีมาราธอน ที่เป็น race A ผมก็เก็บเงินที่จะต้องไป หรือเก็บเงินที่ต้องซื้อรองเท้า มาเทงบเขาเรียกว่าเทงบ ลองดูเทงบเผื่อ นี่ไม่ได้ชักจูงนะแต่ก็รู้ว่าแหละมันยาก มันมันเสนองบยาก เมียไม่ให้อยู่แล้วผมว่าไม่ไม่ให้แต่ถ้าใคร ถ้าใครไม่ติดปัญหางั้นผมว่า ลองดูครับลองดูก็ได้ นะ เอาละ ป้ายยาแค่นี้ ไม่มีอะไรจะพูดคู่นี้ต่อแล้วแต่ก็กลัวมันพังสิ่งที่กลัวที่สุดคือมันพัง แล้วก็อ๋อทิ้งท้ายนี่สิ่งที่จะบอกก็คือ เอาโซอาจจะไม่น่ากลัวเท่าโฟม คุณภาพของโฟมเพราะมันถูกบีบอัดมา เนี่ยพอสักสามมาราธอนสองมาราธอนผมว่าก็ก็น่าจะสองสามมาราธอนอ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่ายังไง โอเค สุดท้ายขอบคุณ Adidas นะครับที่ส่งมาก็พยายามจะวิ่ง test ในให้มันได้เนาะ อ๋อไปดูสัญชัยรีวิวนะน่าจะ รู้เลยว่า คือสัญชัยเขาคู่ควรกับรองเท้าคู่นี้จริงๆนะครับ แต่เราก็อย่าไปคิดมากนะ เราได้มาแล้วเราต้องใช้แค่นั้นแหละโอเคขอบคุณครับ